สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ก็ วันนี้วันเกิดจิม จิมก็ ไปทำบุญมาไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้คือที่จริง ที่จริงเราจะไปออกกองแต่ว่ากองเขาก็ยก เพราะว่าไปถ่ายอีกวันหนึ่งแทนครับ จิมก็เลยว่างมากตอนนี้ ก็เลยไปทำบุญมาตอนเช้าเอาบุญมาฝากทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีอู เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ โอ้ยพี่ต้อง ช่างแต่งหน้าชั้นนำระดับประเทศ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคำอวยพรครับ ก็ขอบคุณสำหรับคำอวยพร นะครับ ทุกคนก็ขอให้ คำอวยพรนี้ส่งกลับไปหาทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีเจ้าฟอส มาหากันไหมมาหากันไหม ที่จริงเนี่ยตอนแรกกะจะไม่ ไม่ไลฟ์แล้วนะ แต่ว่า เห็น มันแฟนคลับเขาแท็กมาเราก็อ่ะ ซะหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้เราก็นั่งอ่านบทอยู่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับคำอวยพรนะครับ ก็เดี๋ยว จิมจะมีงาน วันเกิดเอ่อวันที่ยี่สิบแปดนะครับก็ เดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน เพราะว่าอาทิตย์นี้คือยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี่มีงานหมดเลยฮะ ที่จริงวันนี้ก็มีงานด้วยแต่ว่า เอ่อกองเขายกไปก็เลย ว่าง เอ่อ มีคนบอกผมเก่งมากคือ <laughs> ปกติไม่ค่อยไลฟ์อยู่แล้วอ่ะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีแล้วอยู่อยู่คนเดียวเนี่ยพูดคนเดียวไม่เป็นพูดคนเดียวแบบไอนีโอไม่เป็น ต้องมีคนมาปฏิสัมพันธ์ด้วย อ๋อ For Inter fans, I'm so thank you to you for uh your birthday wishes and hope hope to see you soon. วันนี้ วันนี้ผมตื่นเช้า ก็ ไปทำบุญครับปล่อยนกปล่อยปลาให้อาหารวัวให้อาหารแพะ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ไปกินข้าวกับพ่อแม่ แล้วก็ไปหาคุณปู่ครับแล้วก็กลับมานั่งอ่านบทนี่แหละ แล้วก็อยู่ดีๆก็มีคนอยากให้ไลฟ์อ่ะเราก็ ซะหน่อย สวัสดีเปปเปอร์เมื่อวานวันเกิดเปปเปอร์นะครับก็ ขอ birthday ย้อนหลังด้วยนะครับน้อง อุ้ย พี่กีนสวัสดีครับ เออตอนแรกอะคิดเล่นๆว่า ไลฟ์หรือว่าเราจะร้องเพลงไลฟ์ดีวะแต่คิดแล้วไม่น่ารอดไม่มีคนเล่นดนตรีให้ด้วย ลองเลยเก่งอยู่แล้ว สวัสดีไอ้บูม รูป birthday น้องแกล้งพี่มากเลยนะ เดี๋ยวเจอของน้องบ้าง มันจะมีวันของน้องที่พี่จะแกล้งน้องคืน อ่าร้องเหรอร้องเพลงเหรอร้องเพลงอะไรดีอ่ะ อ่า ลอง Have I Found ก็ได้ มีคนบอกอยากให้ลอง
เป็นเธอใช่ไหม ที่จะทำให้โลกนี้นั้นเปลี่ยนไป เป็นเธอใช่ไหม คนที่ฉันคอยตามหามาแสนนาน Have I found Have I found คนที่จะพร้อมเดินก้าวผ่านต่อจากนี้ เคียงข้างไปกับฉัน เป็นเธอใช่ไหม ที่จะทำให้โลกนี้นั้นเปลี่ยนไป จากคืนฝันร้าย เปลี่ยนแปลงให้ทุกพรุ่งนี้ดูสดใส ตลอดไป ช่วยบอกฉันให้มั่นใจ เธอจะไม่จากฉันไป
ไม่พอเมื่อกี้ มี เสลดอยู่ที่คอเราฝืนร้องต่อไป The show must go on คือปกติจะเป็นคนที่แบบ ก่อนร้องเพลงอ่ะเราจะต้อง ไม่กินไม่กินข้าวประมาณสองชั่วโมงอ่ะ แล้วก็ <coughs> ถึงจะมาร้องอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวเย็นมา คือเราเรียนเราเรียนร้องเพลงกับพี่กรีนใช่ไหม เราก็คือปัญหาตอนแรกที่ที่ร้องไม่ได้เลยคือแบบยิ่งร้องยิ่งมีเสลดเต็มคอ แล้วก็เลยพอ พอแบบ จับทางได้ว่าเฮ้ยเสลดเรามันเกิดจากอะไรวะตอนแรกก็คือเฮ้ยกินเผ็ดหรือเปล่ากินอาหารรสจัดหรือเปล่าเนี่ยสรุปก็คือไม่ใช่ มันเป็นเพราะว่าแบบ เรากินเพราะว่าเรากินอ่ะแค่เรากินอ่ะมันก็มันก็มีแล้วอ่ะเสลดขึ้นมาอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบว่าถ้าก่อนก่อนวันไหนที่เราจะต้องร้องเพลงเนี่ยเราก็จะพยายามไม่กินประมาณสองชั่วโมงแล้วก็กินน้ำเยอะๆแล้วค่อยมาร้อง ก็เดี๋ยวจิมจะมีงานวันเกิดนะครับวันที่ยี่สิบแปดสิงหาก็ เอ่อสุ่ม ได้ทุกคนได้สุ่มผู้โชคดีไปแล้วแหละสองร้อยคนก็ยินดีกับ สองร้อยคนด้วยแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือจะบอกว่า จิมแอบเซอร์ไพรส์ ไว้ให้ทุกคน ด้วย นะครับสำหรับ คนที่จะมางานจิม ไว้เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเซอร์ไพรส์อะไร สวัสดีน้องดังวันนี้ ไปอีเวนต์มานี่นา เก่งมากน้อง แต่ดังนี้ ดังนี่พูดเก่งขึ้นเยอะนะ ต้องชมเลย เก่งจริง หวัดดีโอมพวัต หายดียัง หวัดดีพี่บอย เก่งมากเก่งมากไอ้เต้าหมอ อะไรเก่งตอนนี้เก่งอะไร พี่บอยนี่คือจอมฉีดยาแห่ง จี เอ็ม เอ็ม ที วี เลยนะ บอกเลย เซอร์ไพรส์คืออะไรครับถ้าถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิครับ <coughs> ไม่ได้ครับคุณพวัต คุณพวัตเขา ถ่ายอยู่ครับเรา ไปรบกวนเขาไม่ได้เขาป่วยๆอยู่ <coughs> เนี่ยส่งส่งข้าวส่งน้ำส่งยาไปให้คุณอมพวัตเขาหน่อย ท่านทรงงานหนักมาก <coughs> spoil เซอร์ไพรส์หน่อย spoil เซอร์ไพรส์ spoil อะ spoil นิดนึงก็คือ สองแปด แค่นี้แหละ spoil แค่นี้ สองแปดครับ ขอท่าน่ารักน่ารัก Love you everyone ใช่งานวันเกิดผมวันที่ยี่สิบแปดแล้วก็เซอร์ไพรส์ก็คือสองแปดด้วยแต่ว่า ไม่ได้เกี่ยวกับ วันที่ ไม่ได้ใบ้หวยด้วย อืม เฮ้ย มาร์ค เอ็ม ซี ไงครับน้อง วันนั้นไปดูงานพี่สนุกไหม ก็คือไอ้มาร์ค เอ็ม ซี เนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้ว่า นางเป็น ติ่งโจลินโฟอีฟซึ่ง วันนั้นผมก็มีงานพอดีกับโฟอีฟพอดี แล้วคือไอ้มาร์คก็บอกว่า เฮ้ยพี่ เดี๋ยวผมไปดูพี่เลย ผมจะดูแลพี่เลย แต่คือพอมาจริงๆปุ๊บ อ่ะ พอเราขึ้นบนเวที อยู่ข้างๆ พอฝนตก อ่ะ ไม่มาหาพี่ด้วย ก็ยืนตากฝนรอโฟอีฟไปอย่างนั้นแหละ นะครับ ก็เป็นอย่างนั้นไป โอ้โห หมอต้องเต้นไข่ให้ดูด้วยนะ โอ้โห ไม่จะบอกเลยว่างานคอนเสิร์ตโอมณนนท์อะ จำได้เลยว่าหนึ่งหนึ่งเดือนก่อนหนึ่งเดือนก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตอะ ถามณนนท์ว่า เฮ้ยณนนท์ สรุปให้กูให้กู เล่นเพลงหรือว่าทำหรือว่าร้องเพลงหรือว่าเต้นเพลงอะไรวะ พอมันพูดว่าซูเปอร์ไซย่าโอ้โหตอนนั้นเครียดเลย โอ้เฮ้ยจิบหายแหละ ซูเปอร์ไซย่าเดือดมาก แล้วคือหน้าจิ้มลิ้มแบบนี้จะให้ไปเล่นซุปจะให้ไปเต้นซูเปอร์ไซย่า แล้วเราก็อ่ะ ลุยกับมันซะหน่อย แล้วพออีกเพลงหนึ่งบอกเพลงไข่บอกเฮ้ย ตอนแรกไม่เคยฟังเพลงอะไรวะเพลงไข่ แล้วพอเปิดเข้าไปอ๋อเพลงของพี่สิงโตนำโชค เราก็ไปเปิดเปิดฟังทั้งวันอ่ะ แล้วประเด็นคือตอนไปซ้อม ซ้อมวันแรกโอ้โหเต้นไม่ได้เลย แล้วโชคดีที่พี่ทีมงานเขาถ่ายคลิปวิดีโอมาแล้วก็ เปิดคลิปวิดีโอคนแรกที่เราเต้นก๊อปปี้ท่าตลอดก็คือเอลเต้ก็คือดูเอลเต้อย่างเดียวในคลิปเอลเต้เต้นไงเราก็เต้นตามกลับมาแล้วก็ฝึกเต้นอยู่อย่างนั้นอะประมาณสองวัน เราถึงจะเต้นได้ เอ้ยจะบอกจริงๆว่าคอนคอนของคอนของโอมโอมกับณนนท์อ่ะคือ จำได้เลย อ่ะบอกก่อนว่าทุกคนรู้ป่าวว่า ผมพูดกับผมพูดอะไรกับณนนท์ตอนที่มันจะมีมันจะมี โชว์หนึ่งที่โอมกับณนนท์อยู่สองคนแล้วผมโผล่ขึ้นมาบนเวทีใช่ไหมแล้วผมก็ณนนท์ก็มากอดผมแล้วผมก็ <coughs> เดินเดินไปตรงขอบเวที แล้วก็พูดอะไรบางอย่างกับณนนท์คือ ตอนนั้นอะ ผมจำได้เลยว่าคือผมอะ ไม่อยากบอกณนนท์ว่าผมจะบอกอะไรมันไว้คือผมบอกมันว่าตอนซ้อมอะผมบอกณนนท์ว่า เดี๋ยวพอของจริงอะ กูขอพูดนะตรงนั้นน่ะ ผมพูดกับแล้วผมก็เลยพอพอพอวันจริงปุ๊บผมก็เลยบอกมันเฮ้ยณนนท์มึงจำได้ไหมที่ ที่มึงกับโอมอะ บอกกูว่า เออสักวันหนึ่งอะ ไอ้ที่ที่มันบอกที่มันบอกผมอะที่ที่ณนนท์กับโอมบอกผมอะก็คือเป็นวันที่ ผมจำได้เป็นวันที่ถ่าย Bad Buddy อยู่แล้วมันกำลังก็คือช่วงกำลังจะปิดกอง Bad Buddy แต่ผมจำวันที่แน่ชัดไม่ได้ว่าวันไหน <coughs> คือมันสองคนบอกผมว่าเฮ้ย ไม่ได้มันไม่ได้บอกผมคนเดียวมันบอกมันบอกทุกคนในกองนั่นแหละ รวมถึงผมด้วย ก็คือเพื่อนๆทุกคนในกองมันบอกว่าเฮ้ย สักวันหนึ่งอะ พวกเราจะได้ขึ้นเวทีไปด้วยกันเว้ย นี่แล้วคือแม่ง มันจำอยู่ในหัวผมตลอดเวลาแล้วก็เราก็คือแบบเออวันนั้นแม่งซึ้งจริงที่แบบ เฮ้ยวันนี้มึงทำแบบที่มึงพูดให้กูฟังได้แล้ววะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบซึ้งมากไปพูดบนเวทีคือแบบอืม สุดละตรงนั้นคือที่สุดละผมฟินละผมฟินกับตรงนั้นที่สุดอะเอาจริงๆ ไม่อยากไม่ได้ไม่ได้ไม่เคยบอกใคร ไม่ไม่เราไม่ได้จะร้องไห้แต่ว่าเรากำลังซาบซึ้งแล้วก็ฟินอยู่อะไรอย่างงี้ ว่าแบบเออ ไอโอมกับณนนท์มึง น้องรักกูอะไรอย่างงี้ครับผมประมาณนี้ครับ โอเค ผมว่าผมต้องไปกลับไปอ่านบทแล้วแหละ พรุ่งนี้ ซีนเยอะพอสมควรครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่คอย support จิมมาโดยตลอด แล้วก็ขอบคุณสำหรับ คำอวยพรวันเกิดทุกอันด้วยนะครับ ก็ขอให้คำอวยพรของทุกคนเนี่ยส่งกลับไปหาทุกคนร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าล้านเท่าเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เอ่อ <coughs> Thank you for your birthday wishes. I'm I'm very glad. I'm very happy, and I hope you guys happy and uh, take care. I love you and hope to see you soon. Goodbye.